มาผมจะเสียงดังเลย นี่จะโชว์น้องบอทตอนน้องบอทเป็นสไปเดอร์แมนได้นะ เชื่อไหมว่าน้องบอทเป็นสไปเดอร์แมนยังไง ดูนี่ เอาตาดูนะ อุ้ย เนี่ย เออเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้จำได้อยู่ไม่ใช่เหรอ จำได้ว่าตอนนั้นทำได้อยู่ ขึ้นใหม่ก่อน ตอนนั้นน่ะมันไต่กำแพงได้นะ เอ้า ต่อยได้ไม่ใช่เหรอ จำได้ว่าต่อยแบบยืนค้างตรงนั้นอะ เฮ้ย แปลกแล้วว่ะทำไม ทำไมรอบนี้ไม่ได้วะ นี่นี่นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครเห็นบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ คนดูมันมองไม่ทัน เอ้ย เอ้ยเอ้ยสไลด์ลงช้าๆ แล้วก็มีบั๊กอันหนึ่ง ชอบน้องบอทน้องบอทน่ารัก จิงเจอร์สวัสดี เราเดินมาตรงนี้ นี่คือสวนสัตว์ไหนถามว่าชื่ออะไรชื่อบอท อ้าวขยับไม่ได้ล่ะอุ้ยอุ้ยขยับไม่ได้วิธีเป็นง่ายๆก็แค่นี้ หรือสามารถเป็นตัวอื่นก็ได้นะ บั๊กที่สามที่มีนั่นก็คือ เนี่ย จำได้ว่าเคยเคยทำบั๊กกันเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่บั๊กอันนี้ บั๊กอันที่สาม อันนี้อาจจะไม่ใช่บั๊กก็ได้นะสำหรับที่ อาจจะยังไม่เคยทำ แต่ทีนี้เราไปแปลงร่างเป็นจีจี้สิ่งที่ได้มา ติดโอ้ย ติดแรงไปเปล่า มันเหมือนมันเหมือนตัวอะไรอยู่ใน อยู่ในใต้แล้วก็ไปไม่ได้ วิธีไปแบบง่ายๆถามว่าไปยังไง ใช้บล็อกเชนไหม ไม่ใช่บล็อกเชนมันยิ่งติด ถามว่าใช้บอทได้ไหมไม่ได้เหมือนกันละอาจจะไม่ได้ ใช้ยังไงอ่ะก็ วิธีโง่มาก แล้วก็มีอันหนึ่งที่ชาวชอบไปเล่นมาก สำหรับ นี่ มุดเข้าไป มันมุดเข้าไปยังไง อ้วนขนาดนี้จะมุดเข้าไปได้ไง ปกติบอกมันอ้วนไม่ใช่เหรอ อ้าวอ้าวติดติดติดอ้าวเฮ้ย โอเคได้ละ แล้วก็อันนี้ขึ้นจำได้ว่าเคยขึ้นได้อยู่แต่ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นไปเนี่ย มีแต่คนมาลงเรื่องปกตินะนี่ แล้วก็มีท่าน่ารักน่ารักสำหรับ เล่น ใช่ ท่าน่ารักน่ารักของบอท นี่ท่าน่ารักน่ารักก็คือนั่งเก้าอี้นั่นแหละแค่นั่งเก้าอี้ธรรมดา จำไงวะจำได้คือจะเดี๋ยวปึ้ง ขึ้นเก้าอี้สีอะไรก็ได้จะสีชมพู สีชมพู ไม่อะ ตอนนั้นว่าทำอะไรอยู่ เอาสีแดงก็ได้ ถ้าเป็นสีแดงมันขึ้นยากกว่าเดิม ใครมันเปิดน้ำเล่นเนี่ย ถ้าน่ารักของบอท ไปไปได้วะ เอ้าฝักจะถูก ถ้าน่ารักจะจะเอาแบบง่ายๆก็แค่นี้ แบบง่ายๆ <laughs> ง่ายเกิน แล้วก็มีอีกท่า ที่อาจจะยังไม่เอาให้ดู ท่าไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ท่าน่ารัก รอก่อนนะ อะไรนะคนต่างชาติ ขึ้นมาแล้วก็นั่งเลย แล้วก็มีท่า ติดบั๊กอีกหนึ่ง ที่จะดูแปลกมากก็คือท่านี้ ท่านี้เผื่อไปทำ รับ ก็คือตอนเราเข้าไปในห้องแดนนี่ นั่งนั่งโซฟาเล่นมันเนี่ย พูดถึง ทีเนี้ย แปลว่าแบบ ตอนนั้นแปลว่าออกแบบนี้ skin แบบเดี๋ยวเดี๋ยว skin จะเป็นสีชมพู ผมไม่ซื้อบอกนะจะซื้อ skin ไว้ก่อนกลัวมันหาย ถ้ามันหายเสียใจ แล้วก็ ขึ้นไป ขึ้นไปยาก ที่นะพ่อผมขึ้นไปไม่นานนะติด แบบนี้เลยติดแบบนี้แล้วออก อ้าวเฮ้ยออกได้ไง เฮ้ย ที่จะทำเมื่อกี้ออกไม่ได้ โอ้ย แล้วก็มีที่ชอบชอบทำมาก ปีนบันไดเล่น หรือไม่ก็ทำแบบนี้ คือไม่ใช่ปีนบันไดอย่างเดียวนะ เข้าไปใน เข้าไปในใต้บันไดนั้นด้วย จำได้ว่าแปลงร่างเป็นน้องคนนี้ แล้วก็ ปีนบันไดเล่น ที่นะเอ้า อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่แปลงร่างเป็นคนนี้ลืมลืมลืม บล็อกที่มาอะไรเนี่ย อืม ทีเนี้ย ทีเนี้ยเราก็ไปติดไปติด ชอบขึ้นมา แปลงร่างเป็นสเต็ปบัก ปึ้งน่ารัก โอ้น่ารักน่ารักชอบ ลองไปสไปเดอร์แมนอีกได้ไหมวะสไปเดอร์แมน เฮ้ยลงช้าสไปเดอร์แมนลงช้าสไปเดอร์แมนจะโอ้โหเทมโป นี่กับเรื่องของเราวูวู ตอนนี้เรียนผู้อัปเดตแล้วนะใครยังไม่มาก็รีบมาด่วนๆอีกท่านั่งที่ชอบทำ และถ่ายถ่ายไว้ด้วย ถ้านั่งอันนี้ถ่ายไว้ ถ้าไม่เชื่อดูได้ นี่อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวลืมเลยลืม ถ่ายเล่น ไหนวะนี่ไงนี่ไงอันนี้แหละ เอ้ยอันนี้ถ่ายตอนปลาเครื่อง ปลาเครื่องจริงตอนนั้นน่ะไปเจอเพื่อนบอกคนหนึ่ง แล้วเราจะไปถ่ายเขาอีก เขาเป็นแอปเป็นเพื่อนเรานะ อะเชนนะ <laughs> ขับเชนจริงๆเลยตลก I wanna see you chance โอ้เข้าไปดีกว่า แดนดี้เข้าไปเอาแดนดี้ แดนดี้เข้ามาได้ แต่ทำไมรอบนี้มันอึดอุดจังเลย ดีมันต้องเข้าตรงนี้บ้างละทำไมแดนดี้มันวิ่งน่ารักขึ้นมา ก็อ่ะแดนดี้ขึ้นบล็อกอันนี้เหรอเพิ่งรู้นะ เอ้ยเอ้ยอ่ะ โอ้ย แล้วความม่วงมาทำไม แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายดิ ไม่เคยเล่นหมาป่าเดียวดายเลย วิ่งเหมือนนินจาเลย เท่ ไม่อะ ไม่ไม่ไม่ ไอ้นี่เท่กว่า ไม่รู้อะไรกันเป็น A B C D อยู่นั่นเลย ตอนแรกอะ ตอนรหัสก่อนอะเรามีไอโครนี่เนี่ยนะ ตอนแรกอะเราอะ วีกับวีจะเป็นของเราแต่กลับโดนแบน เสียใจรหัสเก่าอะ อยากเอารหัสใหม่มารวมกับรหัสเก่ามันจะได้มีตัวตูนเยอะมาก ตอนนั้นไอคอรอก็เยอะเลยนะ ไม่มีภูนี่ก็อ้วน ไปเป็นร่าง ขอดูร่างนี้ดิ เราเคยเจอร่างทวิตเต็ดมาแล้วนะดีใจมาก ตอนไปร่างทวิตเต็ดไอ้นี่โคตรยาก น่ากลัวจัด ถ้าปั่นเครื่องพลาดทีเดียวนี่ ลงศพ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนนี้ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะ ตอนแรกก็งงนะว่าทำไม ร่างมันจะใหญ่กว่าตัวตอนเป็นทวิตเต็ดแต่สุดท้ายร่างมันใหญ่มาก ตอนเป็นทวิตเต็ด จบแล้วนะ